ในบรรดาเชื้อเพลิงพาณิชย์ก๊าซธรรมชาติจัดเป็นเชื้อเพลิงที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าถ่านหินและน้ำมัน ในรู้ค่าพลังงานวันนี้ เราจะมาทำความรู้จักเชื้อเพลิงชนิดนี้กันให้มากขึ้น
ถ้าพูดถึงเชื้อเพลิงที่เรารู้จักและใช้กันมานาน หลายคนคงตอบด้วยความคุ้นเคยว่าน้ำมันใช่ไหมล่ะครับแม่แต่วันนี้หากใครยังคิดถึงน้ำมันเพียงอย่างเดียวคงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะในช่วงกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เราได้นำก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ในบ้านเรา มาใช้เพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะครับ
วันนี้เรา นำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาจากอ่าวไทยแล้วก็นำเข้าจากประเทศพม่ารวมกันเนี่ยนะครับ ในเชิงตัวเลข ก็ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็ประมาณ ห้าแสน บาร์เรลต่อวัน บ้านเราใช้น้ำมันล้วนๆเนี่ยนะสั่งนำเข้าเข้ามาเนี่ยประมาณสัก เจ็ดแสน กว่าบาร์เรลต่อวัน ก๊าซธรรมชาติในเชิงพลังงานภาพรวม ก็ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของพลังงานที่เราใช้ทั้งหมด
เห็นไหมล่ะครับ ว่าเราได้นำก๊าซธรรมชาติมาใช้กันมากขึ้น จึงทดแทนการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในจำนวนนี้เราได้นำมาใช้เป็นพลังงานในด้านต่างๆอย่างครบวงจร ทั้งในด้านการผลิตไฟฟ้า ในการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ เช่น โรงงานเซรามิก โลหะ แก้ว กระจก ปิโตรเคมี และโรงกลั่น รวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสาม ราย และในภาคขนส่งที่ได้มีการนำก๊าซธรรมชาติมาใช้กับยานยนต์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วล่ะครับ
บ้านเราเราก๊าซขึ้นมา ส่วนเปอร์เซ็นต์สูงๆมักจะเป็นมีเทน ซึ่งที่อื่นๆก็ทำนองอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในเชิงส่วนต่างๆที่เอาไปใช้นั้นวันนี้เราเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้าถึง เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เราไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมในลักษณะเป็นเชื้อเพลิงโดยตรงเนี่ยสิบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไปใช้ใน ในภาคโรงแยกก๊าซ ซึ่งเราก็แยกออกมาส่วนหนึ่งเอาไปเป็นเชื้อเพลิงตามครัวเรือนก็คือก๊าซหุงต้มนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งก็ไปเป็นวัตถุดิบวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ส่วนสองส่วนนี้รวมๆกันเป็นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เราเอาไปใช้กับยานยนต์ ซึ่งวันนี้ยังไม่มากฮะก็รวมอยู่ในส่วนอุตสาหกรรม จริงๆเปอร์เซ็นต์ยังน้อยอยู่ครับ
จะเห็นว่าสัดส่วนของการนำก๊าซธรรมชาติมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์นั้น ยังเป็นปริมาณที่น้อยอยู่มาก เมื่อเทียบกับการใช้ในด้านอื่นๆ ปตท.จึงได้มีการสนับสนุนให้มีการใช้ก๊าซธรรมชาติในยานยนต์ เพื่อทดแทนการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ เงินตราก็จะได้ไม่รั่วไหลออกนอกประเทศ แม้ว่าเราจะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติในบ้านเราเองก็ตาม แต่ก็ต้องรู้จักใช้อย่างประหยัดและให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะการประหยัดในวันนี้จะส่งผลถึงการมีพลังงานไว้ใช้ในวันข้างหน้าด้วยล่ะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน